เห็นรายชื่อคณะรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งหนึ่งล่าสุด บอกได้คำเดียวว่า เป็นครม.แห่งความสิ้นหวัง เพราะ เกือบ90%ยังเป็นบุคคลเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นการสืบทอด ความสิ้นหวัง จากรัฐบาลเศรษฐามาสู่ รัฐบาลคุณหนูอุ๊งอิ๊ง ภูมิธรรมยังเป็นรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ สุริยะยังเป็นรัฐมนตรี คมนาคมควบรองนายกรัฐมนตรีคลังเหมือนเดิมทั้งหมดรัฐมนตรีสาธารณสุขก็เหมือนเดิมเปลี่ยนเฉพาะเอา รัฐมนตรีกลาโหมคนเก่าออกเอาเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่แทน เอาลูกป๋าเหนาะสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคไปเป็น รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เอาอาจารย์ชูศักดิ์เข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เอาน้องชาย ของเลขาธิการพรรค พลัง ประชารัฐมาเป็นรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรส่วนภูมิใจไทยก็เหมือนเดิมครับไม่มีเปลี่ยนแปลง รวมไทยสร้างชาติก็เพิ่มคนใหม่เข้าไปคนเดียวก็คือเอกนัฏพร้อมพันธ์ มาเป็นว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ประชาธิปัตย์เข้าร่วม รัฐบาล เฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ เลขาธิการพรรคเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประชาชาติเหมือนเดิม เลขาธิการพรรคพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาวราวุธเป็นรัฐมนตรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่ก็แปลกครับ พรรคที่ไม่มีสสเลยอย่างพรรคกล้าธรรม หัวหน้าพรรค ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรดร.นฤมล ต้องบอกนะครับว่า คนที่จะถูกยื่นตีความเรื่องจริยธรรมผมไล่ให้ฟังเลยนะครับเริ่มจากพรรคภูมิใจไทย ก็มีหัวหน้าพรรคแล้วก็รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลกับชาดาไทยเศรษฐ์ถูกยื่นสอบจริยธรรม พรรค รวมไทยสร้างชาติเอกนัฏพร้อมพันธ์ถูกยื่นสอบ พรรคประชาธิปัตย์อาจจะถูกยื่นสอบทั้งสองคนทั้งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค พรรคกล้าธรรมถูกยื่นสอบครับมีข้อมูลส่งมาแล้ว เรื่อง ชิงลักหักสวาท ส่วนกรณีของอุ๊งอิ๊งก็เจอกันไป 3 เรื่อง นั่นคือเรื่องข้อสอบรั่ว ทุจริตสอบเข้ามหาวิทยาลัย เรื่องที่ 2 ครอบครองที่ดินวัด ยึดที่ธรณีสงฆ์ไม่ยอมคืน เรื่องที่ 3 แต่งตั้งรัฐมนตรีที่มีคุณสมบัติขัดกับมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 ไปเป็นรัฐมนตรี นี่คือบทสรุปของคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลคุณหนูอุ๊งอิ๊งหนึ่ง สิ้นหวังไร้อนาคต